ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเรียกว่ากิจกรรมใหม่ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับเรามากจริงๆ เพราะว่าเราจะต้องรีบทำอย่างน้อยยิ่งทำได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งได้กำไรมากเท่านั้นเองเนาะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะอยู่จนถึงก่อนปีใหม่เลยนั่นเอง เรียกว่าก่อนคริสต์มาสก็จะหมดแล้วนั่นเอง หมายความว่าระยะเวลาที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งปลดล็อกได้เร็วเท่าไหร่ทรัพยากรที่เราได้จะยิ่งอู้ฟู่เท่านั้นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะหลายคนอาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมว่าผมพูดถึงอะไร แต่ก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราไปดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนั้นคืออะไรไปท่านผู้ชม นี่เลยฮะสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับผู้เล่นสายเรียกว่าใครที่เล่นเกมแนว idle นี่น่าจะชอบกันถูกต้องไหมท่านผู้ชม คือการสำรวจทรัพยากรหรือการส่งทรัพยากรนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็คือ Airship Crafting ตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเราจะต้องรีบ craft เรือเพื่อไปสำรวจทรัพยากรนั่นเองเนาะกดคลิกเข้าไปเลย นี่แหละฮะท่านผู้ชม ยิ่งเราทำเร็วมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ทรัพยากรมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่า Airship Crafting อันนี้จะส่งสัตว์เลี้ยงของเราไป craft ของไม่ใช่เรียกว่าไป craft ของ ไปรวบรวมทรัพยากรต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกของโลก RO หรือโลกของ Ragnarok เลยนั่นเองเนาะเพราะว่าเราสัตว์เลี้ยงทั้งหลายจะไปหาทรัพยากรของเราให้อย่างอู้ฟู่มากเลยจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็การที่เราจะได้ aircraft อันนี้มาคือท่านผู้ชมจะต้องหาชิ้นส่วนทุกวันหรือเป็นไปได้เนี่ยขอจากเพื่อนเลยนั่นเองเนาะเป็นไปได้เนี่ยภายใน 2-3 วันนี้ควรที่จะต้องได้แล้วนั่นเองเนาะพอดีผมพลาดไป 2 วันถูกต้องไหมกว่าผมจะหาได้ วันนี้เข้า วันที่ 3 เลยนั่นเองเนาะผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าทรัพยากรที่ผมส่งไปวันนี้ได้อะไรกันบ้างกดไปเลยท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมโคตรอู้ฟู่ โคตรที่จะอู้ฟู่มากเหรียญเอาไว้แลกของเหรียญเอาไว้ทำของเหรียญเอาไว้ซื้อของแถมยังมีตั๋วให้ด้วยนี่แหละครับกิจกรรมที่โคตรที่จะคุ้มมากๆจริงๆใช้คำนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอู้ฟู่มากๆยิ่งใครที่มี สัตว์เลี้ยงตามเงื่อนไขที่บอกตรงนี้บอกเลยว่าได้รางวัลหายากตามเบนเน็ตของมันเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะค่อนข้างที่จะดีมากๆเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า ของรางวัลมีโอกาส drop อะไรบ้างนี่เลยฮะท่านผู้ชมเห็นว่าของโคตรเยอะโคตรดีโคตรกำไรแล้ว <laughs> โอ้ยสำลักเลยจริงๆคือแล้วผมได้เมื่อกี้โอ้โหบอกเลยว่า rate ค่อนข้างที่จะเรียกว่าโอกาสออกค่อนข้างน้อยมากผมได้แบบโคตรอูฟูจริงๆนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นไม่ได้นี่คือบอกเลยว่า อยากจะได้เยอะมากเลยจริงเรียกว่าเหรียญในการฟาร์มของหรือเหรียญที่จะไว้ craft ในการแลกของเนี่ยได้แน่ๆอยู่แล้วนั่นเองบอกเลยว่ากำไรสุดๆไปเลยนั่นเองนะ เพียงแค่มีสัตว์เลี้ยงตามนี้ที่เขา fix เอาไว้เลยนั่นเองนะผมพลาดตัวเดียวก็ไม่มีก็ ไม่เป็นไร ส่วนใครที่มีก็จะได้กำไรที่เยอะขึ้นนั่นเองเนาะส่วนผมที่ไม่มีก็จะดูขาดทุนนิดนึงก็ไม่เป็นไรเลยนั่นเองเนาะขั้นตอนการใช้งานในการเปิดสำรวจก็คือให้เรากดชาร์จไปได้เลยนี่เลยท่านผู้ชมพอเปิดชาร์จเสร็จใช่ไหมมันจะหาขยะของเรานั่นเองนะว่ามีอะไรที่เป็นขยะในการเป็นพลังงานได้บ้าง ใครที่ดองขยะเอาไว้จะคุ้มหรือกำไรหน่อยนั่นเองนะก็คือใน1วันเนี่ยท่านผู้ชมจะมีขยะใช้อยู่แล้วนั่นเองเนาะเพราะว่าตั้งแต่ปลดล็อกเลเวล100ขึ้นไปมอนเลเวล100ขึ้นไปจนถึง105ขึ้นไปเนี่ยโอกาส drop ทรัพยากรขยะค่อนข้างเยอะมากอันนี้ผมกดไปเลยนี่เห็นไหมต่อ1ชิ้นต่อ1พลังงานผมก็กดชาร์จเพื่อส่งไปเลยสำรวจโลกไปเลยนั่นเองเนาะนี่ตอนนี้พลังงานเตรียมพร้อมแล้วจะสำรวจเลยหรือไม่ สำรวจไปได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะใน1วันสามารถสำรวจได้2ครั้งนั่นเองนี่กดไปเลย เมื่อกดไปแล้วใช่ไหมจะต้องรอ2ชั่วโมงนั่นเองเนาะเขาจะเอาทรัพยากรกลับมาให้นั่นเองนี่แหละฮะเทคนิคของการอูฟูมากๆเลยจริงๆนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเรียกว่าอย่าได้พลาดกันเด็ดขาดเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเหรียญตรงนี้หาจากไหนได้บ้างนี่แหละฮะบอกเลยว่าของดีมากก็คือจากภารกิจ Awakening นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะยิ่งคราฟเรือได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งได้ทรัพยากรอู้ฟู่เท่านั้นนั่นเองเนาะใครช้ายิ่งเสียเปรียบนั่นเองเนาะเป็นไม่ได้วันนี้ยิ่งทำได้ยิ่งดีเลยเพราะว่ามันจะรีทุกวันตอนเวลาตี 5ถูกต้องไหมท่านผู้ชมก่อนตี 5คุณพยายามขอเศษชิ้นส่วนจากทุกคนให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการฟาร์มเหรียญเอามาไว้แลกของนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะอาจจะทำช้าสักนิดนึงยังไงก็ขออภัยด้วยจริงหลายคนบอกโอ้มันเพิ่งบอกอะไรตอนนี้บอกตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้งผมบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้กันไปเรียบร้อยแล้วก็พยายามรีบทำเนาะบางคนไม่ได้บางคนได้นั่นเองแล้วบางคนทำเสร็จวันแรกบางคนทำเสร็จวันที่2ก็แล้วแต่กันไปแต่เป็นไปได้มีระยะเวลาเนี่ยเรียกว่าทั้งเดือนเลยจริงใช้เวลาเนี่ยทั้งเดือนแน่ๆเพราะงั้นพยายามภายในอาทิตย์นี้หรือภายในวันนี้ยิ่งทำได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยหรือใครที่ไม่ชอบตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยหรือผมตกหล่นตรงไหนไปก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เช่นกันส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า